เฮ้ยก็จะถึงคอนโดที่จีนอยู่
ใช่ใช่เดินมาตั้งนานน่ะ
อย่าพูดพร่ำทำเพลงกันดีกว่า ฉันว่าเราขึ้นไปหาจีนกันเลย
นี่พวกลือมาแล้ว
ทำไมมาช้าจัง มานั่งกองสิ
นี่นายบ้าหรือไง คอนโดห้องพักนายอยู่ตั้งชั้นเก้าพวกฉันนี่ต้องขึ้นมาเนี่ย
แล้วทำไมพวกลือไม่ใช่ลิฟต์
เขาบอกว่าลิฟต์มันพังอ่ะ ไม่รู้เป็นไร
ใช่ใช่ใช่ตอนพวกฉันจะขึ้นมันก็เขาก็บอกว่า ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเขาไม่ให้ขึ้นก็เป็นไรไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ว่าว่าลิฟต์มีปัญหา โอ้พวกลือแผ่นดินไหวหลบใต้โต๊ะเร็ว
หลายนาทีผ่านไปไวเหมือนการ์ตูน
พวกลือเห็นนั่นไหม
ตรงไหนนั่นไง ฮันแน่เมื่อกี้พวกคุณดูไม่รู้เรื่องใช่ไหมล่ะ อยากดูรู้เรื่องก็ลดความเร็วสิ เป็นไงครับ พวกคุณสบายดีไหมแผ่นดินไหว เป็นยังไงบ้าง ปลอดภัยใช่ไหมครับ ผมหวังว่าพวกคุณน่าจะปลอดภัยนะ ระวังอัฟเตอร์ช็อกกันด้วย บุยบุย